คนเดียวเอาไงเอาไง จังหวะนี้เหลือแค่คนเดียวเอาไงครับคุณเติ้ลครับจังหวะนี้
<laughs> ไม่เหลือกูคนเดียว อยู่ในวงแน่นอน
เข้าวงนี้
โอ้ยดู นั่นไงนั่นไง
ไอวอเด
ไม่มี
แตกนั่นน่ะ
ไม่แตกไม่แตก
ต้นไม้นู่นดิ
ไม่มียาไม่มียา ไม่มียา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยจะแตกมียาเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไอ้สัตว์มึงแตกกันน่ะ
ไม่มียา ไม่มียา กูไม่มียา เอ้ย กูไม่มียา อยู่ในวงอ่ะ
โดนนัดเดียวมึงแตกเลยนะ
เอ้ย เอ้ย เฮ้ยนี่เลย
เอ้ยเอาเรื่องมาเอาเรื่อง
ที่หนึ่ง
โอ้โหเอาเรื่องมาเฮ้ย
รู้ว่าบอทมั้งฮะ ไม่ได้ลงแรง
เอาเรื่องมา